อารมณ์ปลูกแบบ 3 ชั้นแบบนี้ก็สวยเก๋ค่ะเดี๋ยวพอเขา
ชาลีแบบนี้นะคะเอาไว้แต่งสวนเก๋ๆน่ารักเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้น
ตั้งตัว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาขยายริบบิ้นชาลีกันนะคะ ไปปลูกไว้ในขวดแบบ3ชั้นกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เราก็มาตัดริบบิ้นชาลีกันก่อนเลยค่ะ เราก็มาตัดนะคะ ตัดยอดของเขานะคะ ที่เขาแทงออกมาเยอะๆแบบนี้นะคะ ยิ่งตัดเดี๋ยวเขาก็จะยิ่งแตกนะคะ เราก็ตัดริบบิ้นชาลีมาได้พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปปลูกไว้ในขวดน้ำ3ชั้นนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เราก็ทำการเตรียมดินเลยนะคะ ดินของเราก็ ดินใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยเปลือกไข่ค่ะ และ มูลไส้เดือนนะคะ เราใช้ดินเปียกนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ดินเปียกแล้วเราก็เอาใส่ไว้ในขวดน้ำเลยนะคะ ใส่ไว้ในขวดน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาริบบิ้นชาลีลงนะคะ เราปลูกแบบแนวนอนแบบนี้นะคะ ก็สวยค่ะ เหมือนจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราทำไว้นะคะ เขาก็ออกเป็นพุ่มเป็นฟูฟูสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ เราก็เติมดินแบบนี้นะคะ เติมดินเก่าเขามีอยู่แล้วนะคะ ที่ในกระถาง นี่เราเอากระถางเก่านะคะ เอากระถางเก่ามาปลูกใหม่นะคะ กระถางเก่าเมื่อก่อนเราปลูกเศรษฐีเรือนนอกไว้นะคะ เยอะเต็มบ้านค่ะ ตอนนี้เราก็เอาเขาออกนะคะ แล้วก็มาปลูก ริบบิ้นชาลีกันค่ะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวเรามาเริ่มปักชำกระถางแรกกันเลยนะคะ กระถางชั้นบนสุดนะคะ เราก็จะใช้ตะเกียบนะคะนำร่องก่อนนะคะ แล้วเราก็เอากิ่งที่เราตัดมาจากต้นแม่เขาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็มาเสียบปักแต่ละชั้นแต่ละชั้นให้ครบเลยนะคะ เราเริ่ม ชั้นบนก่อนเลยนะคะ เราก็เอาริบบิ้นชาลีที่เราตัดมาแล้วค่ะ ไปเสียบตรงที่เรานำร่องไว้แบบนี้นะคะ เสียบที่เรานำร่องไว้แล้วก็เอาตะเกียบ กรีดร่องเขานิดนึงนะคะ นี่ค่ะเราก็จะเสียบลงไปเรื่อยๆนะคะ จนครบนะคะ จนครบทุกชั้นทั้ง3ชั้น เดี๋ยวเราก็จะได้ริบบิ้นชาลีสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเสียบแบบนี้นะคะ ใช้ตะเกียบนำร่องหรือจะใช้อีกวิธีหนึ่งก็ได้นะคะ เราเอา อันนี้แล้วก็จิ้มไปเลยค่ะ แล้วก็เอาปลายตะเกียบจิ้มเขาเลยนะคะ จิ้มที่ก้านเขาเนี่ยนะคะ ให้อยู่ในดิน เพราะเราใช้ดินเปียกนะคะ เราใช้ดินเปียก เขาก็เลยจะง่ายนะคะ ก็จะลงได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบค่ะ จนครบเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเราก็ได้ชั้นบนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำชั้นที่2กันเลยค่ะ ชั้นบนเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวทำชั้นที่2กันเลยนะคะ เราก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมนะคะ ใช้ตะเกียบนำร่องก่อนนะคะ ใช้ตะเกียบนำร่องแล้วก็ใช้ เอาต้นริบบิ้นชาลีที่เราตัดมานะคะ ลงในกระถางเลยนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นชาลี3ชั้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราทำค่ะเพื่อนๆคะ ตอนนี้ชั้นที่1ชั้นที่2นะคะ ชั้นที่1และชั้นที่2เราปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวชั้นที่3ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่3กันเลยนะคะ ก็คือชั้นล่างนี้นะคะ สีฟ้านี้นะคะ เราก็จะปลูกแบบเดิมนะคะ เราใช้ตะเกียบนำร่องก่อนนะคะ เพื่อนๆ เราใช้ดินเปียกนะคะ ก้นกระถางเราจะเจาะรูไว้แล้วนะคะ ก้นกระถางแต่ละชั้นเจาะรูไว้แล้ว พอเรารดน้ำชั้นที่1น้ำก็จะลงมาชั้นที่2และชั้นที่3เลยนะคะ น้ำก็จะออกล่างสุดของชั้นที่3นะคะ เราก็มาปลูกกันต่อเลยค่ะ เราก็เอา ริบบิ้นชาลีที่เราตัดกิ่งมานะคะ ที่เราตัดกิ่งมาจากต้นแม่เมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็เอามาปลูกไว้ใน ขวดแบบนี้นะคะ ขวดแนวนอนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นสีนะคะ สีแดงกับสีฟ้านะคะ ขวดแนวนอนแบบนี้นะคะ เป็นกระถางเก่านะคะ ที่เราเคยปลูกไว้นะคะ อันนี้เราเอามาปลูกใหม่นะคะ เราก็จะใช้ตะเกียบนำร่องแบบนี้นะคะ ตะเกียบนำร่องแบบนี้เลยค่ะ เราก็เพื่อนๆคะ เราก็จะเสียบแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบค่ะ เราก็หาตะเกียบนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดริบบิ้นมาแล้วนะคะ เราก็เอาเขามาเสียบลงเลยค่ะ ริบบิ้นชาลีขยายง่ายนะคะ เราชอบปลูกริบบิ้นชาลีเนื่องจากว่าเขาขยายง่ายแล้วก็ดูแลง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เพียงรดน้ำแล้วก็เจอแสงแดดนะคะ เขาก็จะสวยงาม ฟูฟูสีสวยน่ารักค่ะ ต้นเขาเล็กๆน่ารักนะคะ ปลูกง่ายขยายง่ายเลยแหละค่ะ เราเลยชอบปลูกริบบิ้นชาลีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราชอบขยายเขาไว้ในขวดแบบนี้นะคะ พอเราเอาไปแขวนตรงไหนนะคะ เราเอาเขาไปแขวนตรงมุมไหนที่เจอแสงแดดนะคะ ก็จะง่ายสะดวกเลยค่ะ ยกง่ายสะดวก ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ทำแบบง่ายๆเนี่ยค่ะ ดูแลง่ายมากนะคะ ไม่ต้องใช้อะไรมากค่ะ ถ้าเราจะให้เขาฟูๆก็ ดูเรื่องของ การดูแลเดือนละครั้งค่ะ รดน้ำเติม ธาตุแร่ธาตุสารอาหารให้ดินเขานะคะ เมื่อดินเขาดีเขาก็จะเจริญงอกงามให้เราดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกแบบนี้นะคะ แบบปลูกแบบนี้ค่ะ ปลูกแบบนี้ค่ะ สวยเราพอเรายกกระถางนี้ไปแฝงตรงไหนนะคะ ก็จะสวยเลยละค่ะ พอเขาฟูนะคะ พอเขาฟูแล้วเขาเริ่มไหลลงมานะคะ กิ่งเขาเริ่มไหลลงมาค่ะ จะสวยมากค่ะ เพื่อนๆเห็นจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราขยายไว้หลายกระถาง วันนี้เราตัดกระถางที่เราขยายไว้นะคะ กระถางที่เราขยายไว้นะคะ เราเอามาขยายต่อเพิ่มเลยค่ะ กระถางแม่เขากระถางนิดเดียวนะคะ อันนี้เราเอากระถางที่เราขยายไว้ที่เขางามๆเลยค่ะ เอามาขยายเพิ่มเลยไว้เลยนะคะ เพราะเราชอบริบบิ้นชาลีมากค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เราก็มาแซมค่ะ ตรงไหนที่ยังดูบางๆนะคะ เราก็สามารถแซมได้เลยค่ะ ก็เอาเขาเข้าไปเลยนะคะเอาเขาเข้าลงในกระถางเลยค่ะ ชั้น1ชั้น2ชั้น3เราก็สามารถ แซมได้เลยนะคะ แซมได้ทุกชั้นค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นชาลีนะคะ ด่างชมพูปลูกแบบ3ชั้นในขวดน้ำพลาสติกแบบนี้นะคะ สายที่เราใช้ร้อยนี่นะคะ เป็นสายไฟเก่านะคะ สายไฟเก่าเราเอามาผ่าซีกนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นปมเพื่อไม่ให้ขวดวิ่งนะคะ ปมข้างล่าง2อันนี้นะคะ แล้วก็เจาะรูเจาะก้นขวดนะคะ เจาะก้นขวดนะคะ เจาะก้นขวดแบบนี้นะคะ เพื่อให้น้ำระบายลงมาชั้นที่2ชั้นที่2ก็จะระบายมาชั้นที่3เมื่อเราลดน้ำชั้นที่1นะคะ น้ำก็จะไหลมาชั้นที่2ในชั้นที่3โดยอัตโนมัตินะคะ ค่ะเราใช้วิธีประหยัดน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ค่ะ แล้วก็ได้ริบบิ้นชาลีสวยๆแบบนี้อยู่ในขวดน้ำแนวนอนแบบนี้นะคะ แล้วก็พ่นสีขวดให้ดูน่ารักสวยเก๋แบบนี้เลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้นชาลีน่ารักน่ารักไว้แต่งสวนอีกหนึ่งกระถางเลยค่ะ อีกหนึ่งแบบนะคะ แบบ3ชั้นเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วละค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ